วันนี้คุณแค้นใครอยู่คะ วันนี้คุณอาฆาตใครอยู่คะ จงให้อภัย เพราะถ้าคำคำนี้คำเดียวอะค่ะ คุณทำไม่ได้ คุณลองดูชีวิตตัวเอง ไม่ต้องดูใครเลยนะคะ คุณลองดูชีวิตตัวคุณเอง ว่าคุณนะคะ จะผ่านได้ไหม ว่าคุณนะคะ จะมีชีวิตที่ดีจริงได้ไหม เพราะฉะนั้น คำแรก อภัย ไม่ใช่แค่คำพูด ไปแก้ไข ตั้งแต่จิตตัวเองลึกๆแก้มันให้ได้ก่อนหนึ่งเรื่อง แก้ไขมันให้ได้ให้อภัยให้ได้ให้อภัยให้เป็นไม่ใช่ให้อภัยที่ปากแต่ให้อภัยที่จิตใต้สำนึกของเรา เชื่อครูเถอะค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆอย่าโกรธอย่าแค้นอย่าเคืองอย่าอาฆาตเด็ดขาด เพราะมันคือการกระชากคุณลงอย่างเดียวนะคะจำเอาไว้ สอง ขอโทษ ไม่ว่าวันนี้ค่ะคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะเป็นใครคุณจะมีอีโก้มากแค่ไหนคุณจะเป็นเจ้านายคนคุณจะเป็นใหญ่เป็นโต จำเอาไว้นะคะ ถ้าเราผิด เราต้องรู้จักคำว่าขอโทษค่ะ หลายคนผิดแต่ขอโทษคนไม่เป็น หลายคนมีอีโก้เยอะฉันเป็นเจ้านายมันฉันด่ามันไปแล้ว มันเจ็บไปแล้วช่างมันทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้ผิดแต่ฉันไม่ขอโทษ หรือกับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ผิดแต่เรานั้นพลั้งปากพูดไปเฮ้ยเราพูดแรงกับเพื่อนเพื่อนร้องไห้เฮ้ยเราพูดว่าคนนั้นเฮ้ยเราอันนี้หรือเราทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคุณจำไว้นะคะอย่าให้กรรมติดคุณไป แค่การขอโทษอะค่ะ มันเป็นการละกรรม คำว่าขอโทษถ้าเราผิดแต่บางครั้งเราบอกว่าเราไม่ผิดฉันไม่ขอโทษมันฉันไม่ผิด แต่ถ้าหากว่าบางครั้งอะค่ะที่การขอโทษของเรามันจะทำให้ทุกอย่างจบเราต้องขอโทษค่ะ อีโก้ หรืออะไรต่างๆอะค่ะที่คุณเรียกมันอะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นใจสูงชนะทุกอย่าง ขอบคุณคนให้เป็น ขอบคุณสรรพสิ่งให้เป็น ขอบคุณทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ให้เป็น ทำไมครูใช้คำว่าให้เป็นฉันก็ทำเป็นแล้วฉันก็พูดเป็นฉันก็พูดมาทั้งชีวิต ไม่ค่ะยังไม่เป็น ขอบคุณ ไม่ใช่ปากขอบคุณ หลายคนขอบคุณแต่ใจไม่เคยรู้สึกขอบคุณเป็นได้บุญสูงสุด เพราะการขอบคุณคือการสำนึกทุกสิ่งอย่าง